ครับแล้วผมก็จะมาทำการพ่นนะครับพ่นผลิตภัณฑ์มายมายใส่ต้นมะนาวครับต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์ของ คุณแม่ลูกดกนะครับเขาก็จะออกลูกดกตลอดนะครับแต่ก็ เวลาออกมาเนี่ยประสบปัญหาคือมันจะไม่ค่อยติดขั้วครับหลังจากพ่นไปก็ ก็จะติดขั้วดีขึ้นนะครับ ก็น่าจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ได้ ครับผมก็จะพ่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยว